จะมาดูโชค วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวราศีมีน หรือคนเกิดวันที่สิบสี่มีนาคมถึงสิบสองเมษายน เลขประจำตัวคือเลขห้าปีนี้ดาวพฤหัสทับชะตามีโชคมีชัยจากผู้หลักผู้ใหญ่เทพเทวดาคุ้มครอง แต่ว่า ดาวมฤตยูนี่อยู่ในในเรือนที่สามการติดต่อมิตรสหาย ญาติมิตรสหายญาติพี่น้องมันบอกค่อย วุ่นวายหน่อยเพราะมีดาวมฤตยูอยู่ คู่กับดาวสามดาวสามนี่มาจาก การเงินวุ่นวายการเงิน เกียรติยศชื่อเสียง วัดวาอารามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วงนี้วุ่นวายหน่อย ทีนี้มาดูเลขโชคประจำว่าวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าชาวราศีมีนนี้จะได้เลขโชคอะไรครับ เลขหกเลขนำโชคเลขหก เลขหก แหมตัวนอแหมตัวแหมตัวหกหกโชคดีเด้อชาวราศีมีนขอขอบคุณนะครับ